มาครับ ได้เวลาดังไฟให้งัวละเจ้าโตโต้โตโต้มามีแล้ว เอานี่มานี่หาโกโก้วะ หามา มาเร็วมา นี่เจ้าโตโต้ครับ ไป เนี่ยบรรยากาศยามแลง คอกงัวทุ่งนา ดังไฟให้งัวละ นี่เจ้าโตโต้ ถือลมควันเนี่ย ดังไฟไล่ยุงมัน โก้ ไปขี่นอเจ้าโก้ในกดหนึ่งมาครับ นี่โชว์โตโชว์โตเนาะ โอ้แล้วก็ พวนหันมาเลย น้ำตาไหลแล้วควนเข้าตามึงอะ ใหญ่ซะแม่แล้วงัวทันได้ถึงเดือนอยู่เบิ่งไห้แล้ว น้ำตาไหล ควนเข้าตาแล้ว ตัวมาตัว มาเร็วมาเร็ว ตัวเอ้ย ตัวเอ้ยตัว นี่ครับ ใหญ่สูง งัวทันได้ฮอดปีเลยครับนี่ เป็นจั่งใดแดงดีบ่ครับ บรรยากาศยามแลง อยู่ทุ่งนา ควรรถ <coughs> โอ้ แดงไปเลย นี่แม่นครับ บรรยากาศ ดังไฟ ให้มัน บรรยากาศที่สวยๆเจ้าโตโต้ โตเอ้ยโต โตเออน่ะรู้จักชื่อของผมเด้ หันมา โตเอ้ย โต โต ใหญ่ๆครับใหญ่ๆเลย ปีสองปีนี่ผมว่านี่โอ้ยใหญ่กว่าแม่นอีก นี่ครับชมบรรยากาศ สวยๆ ทุ่งนา เข้ามันหมดแล้วล่ะ นี่เป็นจั่งใด มันเป็นหมอกเด้อนั่นควันเด้อครับ ผ่านทะเลหมอกแล้ว วิวสวยๆ ไปพามาเบิ่งคอกเจ้าโกโก้ โก้เอ้ย โก้ พู้นน่ะใหญ่คักเดะครับ แดงเป็นเลย โก้เอ้ยโชว์ตัวหน่อยโก้ เอาครับ ถ้าอยากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ติดตามเจ้าโกโก้กดหนึ่งมาครับ คอมเมนต์มาได้ อยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงมาครับ ว่าชอบ มันบ่ มันสวยบ่ มันงามบ่ เอาครับ แค่นี้แหละครับ ก็ฝาก ติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้เด้อครับเด้อ เจ้าโกโก้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า